วันนี้ครูพอลลี่จะพามารีวิว Business Class นะคะของสายการบิน EVA Air นะคะ flight กลับจากลอนดอนมากรุงเทพและนี่คือที่นั่งของครูนะคะ มาถึงลูกเรือก็เอาเมนูอาหารมาให้เลือกนะคะ ว่าระหว่าง flight จะต้องการทานอะไรบ้างนะ นี่ก็กำลังจะ take off ไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ลูกเรือก็เอาชุดนอนมาแจกนะคะ ชุดนอนบนเครื่องก็คือของดีไซเนอร์ชาวไต้หวันนะคะ คุณเจสันวูนะคะ ที่ X กับ EVA Air นะคะ เป็นชุดนอนที่แจกในชั้น Business Class นะคะ เอาไว้เปลี่ยนสำหรับนอนยาวๆระหว่าง flight นะคะ เนื้อผ้าค่อนข้างดีเลยค่ะ หลับสบายมากๆเลยนะคะ เป็นชุดนอนที่น่ารักดีค่ะ แล้วก็ยังมี Amenity Kit นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของ Giorgio Armani เหมือนเดิมนะคะ แต่ flight ขากลับนี่ได้เป็นสีดำเท่ๆนะคะ สวยดีนะคะสำหรับ กระเป๋าสีดำนะคะ ผ้าปิดตาสำคัญที่สุดนะคะสำหรับการนอนบนเครื่องนะคะ หวีนะคะ เอาไว้เสริมสวยนะคะ ก่อนลงสักเล็กน้อยนะ แล้วก็ยังมีครีมต่างๆนะคะ ลิปมันต่างๆนะ อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการใช้บนเครื่องนะคะ แล้วก็ยังมีแปรงสีฟันให้นะสำหรับในเซตนี้มีที่อุดหูนะคะ มีพวงกุญแจให้ด้วยน่ารักมาก แล้วก็ยังมีกระเป๋าอันเล็กๆนะคะ ไว้ใส่ของนะคะ นี่ก็เป็น Amenity Kit ที่เรียกได้ว่าให้ของมาเยอะจุใจ แล้วก็ทำมาแบบดีมากๆเลยค่ะ สักพักหนึ่งพอเครื่องขึ้นนะคะ ลูกเรือก็มาเสิร์ฟอาหารแล้วนะคะ Starter นะคะ ก็เป็น smoke bacon นะคะ แล้วก็ จะเป็นหอยเชลล์ pairing กับ แชมเปญเหมือนเดิมนะคะ ก็บอกเลยว่า flight นี้นะคะ อยากทานให้จบไวๆนะคะ เพราะว่าง่วงนอนนะคะ ครูอยากนอนแล้วเป็น flight ดึกนะคะ ขึ้นเครื่องตอน 3 ทุ่มกว่านะคะ ก็กำลังง่วงพอดีเลยนะคะ ก็เป็น flight ที่ รู้สึกว่า 12 ชั่วโมงผ่านไปไวมาก เพราะว่านอนไปแล้วเกือบ 10 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างรออาหารก็เล่นมือถือสักแป๊บหนึ่งนะคะ มื้อต่อไปก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็น จานต่อไปนะ ลูกเรือเป็นชาวไต้หวันนะคะ ที่ดูแลครู flight ขากลับจากลอนดอนมากรุงเทพนะคะ ลูกเรือเป็นชาวไต้หวันทั้งคู่นะ น่ารักมากๆทั้งคู่เหมือนเดิมนะคะ ให้บริการดีเยี่ยมนะคะ ถามตลอดเอาอะไรไหมนู่นนี่นั่นนะคะ ระหว่างที่ยังตื่นนะคะ พอตอนหลับก็คือครูหลับยาวนะคะ ตีตั๋วนอนนะคะ 10 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ ลูกเรือก็กำลังจะมาเสิร์ฟแล้วนะ เมนูถัดไปเป็นแซลมอนนะคะ อันนี้รสชาติอร่อยนะคะ บอกว่าอิ่มแต่ว่าทานหมดนะคะ 3 ชิ้นนี้ก็คือทานหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือว่าเริ่มหิวอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ คืออยากทานให้อิ่มนะคะ จะได้นอนยาวๆ คือถ้าไม่อิ่มเนี่ย flight ขาไปตลกมากนะคะ ครูต้องตื่นมาขอลูกเรือนะคะ ขอมาม่ากินระหว่าง flight นะคะ เพราะว่าหิวมาก 13 ชั่วโมงนะคะ แต่ flight นี้ไม่ตื่นเลยค่ะ หลับยาวนะ เป็น flight กลางคืนก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะอ่ะระหว่างทานก็ให้ทุกคนดูนะคะว่า EVA Air เนี่ยคุ้มไหมนะคะ เป็น direct flight นะคะ บินตรงเลยนะคะ เกือบ 13 ชั่วโมงขาไป 12 ชั่วโมงขากลับนะคะ ที่ครูเลือกเพราะว่าได้กระเป๋าเยอะ น้ำหนักเยอะนะคะ อย่างที่บอกไปนะ ได้ต้อง 60 กว่าโลนะคะ ก็คือช้อปปิ้งกันเพลินๆเลยค่ะนี่ระหว่างนี้นะคะ กัปตันให้seat belt sign on นะคะ ก็เลยต้องรัดเข็มขัดระหว่างทาน main course นะคะ ครูแนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังเดินทางนะคะ ให้รัดเข็มขัดนิรภัยไว้ตลอดการเดินทางนะคะ ก็จะเป็นความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะ ระหว่างเดินทางเราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอหลุมอากาศแบบรุนแรงมากน้อยแค่ไหนปลอดภัยเอาไว้ก่อนก็ยอดเยี่ยมที่สุดอยู่แล้วนะคะสำหรับ main course ก็ยังเป็นอกไก่นะคะ ก็รสชาติดีกว่าขามานะคะครูก็ยังพอทานได้บ้างแต่ก็แอบเติมพริกไทย แล้วก็แอบเติมเกลือสักเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ สำหรับ main course นี้ทานเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกเรือก็ยังแบบว่าเสิร์ฟไม่หยุดนะคะ เสิร์ฟไม่หยุดแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเสิร์ฟเสร็จปุ๊บก็เขาก็จะปิดไฟนะคะ ให้เรานอนยาวๆนะคะสำหรับใครเดินทางมายุโรปคุณแนะนำนะคะ ให้ซื้อตั๋วแบบ direct flight นะคะ คุณจะเดินทางไม่เหนื่อยนะ ถ้าคุณต้องไปต่อ flight เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะร่างแหลกของแท้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ cheese board มาเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมด้วยผลไม้และก็ยังมีเค้กคุณสังเกตสีหน้าครูได้เลยนะคะ คือครูอิ่มสุดๆแล้ว แล้วก็ตาปรือสุดๆแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะอ่ะอันนี้นะคะมีgoat cheese นะคะ มีblue cheese มีใดๆมาให้นะคะ อ่ะแล้วก็มีเชดดาร์มาให้นะสำหรับใน cheese board อันนี้นะคะ ทานไปน้อยมากน้อยมากจริงๆนะคะ ก็แอบเสียดายแต่ว่ากระเพาะดิฉันรับไม่ไหวแล้ว แล้วก็ง่วงนะคะ <laughs> อย่างที่บอกไปนะสำหรับ EVA Air เป็น full service นะคะ มีปลั๊กชาร์จให้นะคะ แล้วก็ที่นอนสามารถปรับนอนได้ 180 องศานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนก็คือสบายมากๆ ก่อนนอนลูกเรือก็จะมาปูผ้าที่นอนให้ด้วยนะคะ ก็ เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าค่ะสำหรับใครที่อยากจะบิน flight ยาวๆแบบนี้นะคะอ่ะโอเค ครูขอไปนอนก่อนนะคะ Flight time คุณดูนะคะ โอ้โห นี่นะ ขนาดบินตามลมนะคะ นอนไปยาวๆเลยค่ะ Flight time จากลอนดอนนะคะ นี่เป็น route ที่บินกลับมานะลอนดอน to Bangkok นะคะ ใช้เวลา 11 ชั่วโมงกว่านะคะ ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีในขากลับ นะคะ ตื่นมานะคะ ก็ลูกเรือก็พร้อมที่จะเสิร์ฟอาหารอีกมื้อหนึ่งก่อนลงนะคะ ครูรับเป็นกาแฟดำแล้วก็น้ำแอปเปิลนะคะ โชคดีมากนะคะ ได้ทาน ข้าวต้มไต้หวันนะคะ อร่อยมากจนต้องเบิ้ลข้าว2ชามนะคะ ไม่รู้เพราะหิวหรือเปล่านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง flight ที่รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ใครชอบรีวิวนี้ก็เดี๋ยวครั้งหน้าครูไปไหนมารีวิวให้อีกนะคะ